โทษ พูดให้
เปิดไฟหน่อยพี่เมย์
มันเป็นสไตล์ มันแบบสไตล์
ทำไมวะหมูไม่เขาอยากโชว์หน้า
ไม่ใช่เขาอะไม่รู้ไงว่าแบบมันเป็นอย่างนั้นไงหนูก็เลย
มันเห็น อืม ไอ้รวย จะมาอีกแล้วแหละ ไปตามพี่เจเลยดิ
ทำไม หึ
ดูรวยแน่เลย
เป็นไร partner กับลูกชายแม่แน่ๆเลย
ไม่มีอะไร ว่าไปก็
มันเป็น สวยทุกวันเลย สวย
แต่เขาทำตัวเป็นเบบีนะคุณรวยอ่ะ เขาน่าจะแบบ
มีงอนมีอะไรกันเนี่ย สวัสดีค่ะ
พี่เข้ามาหรือยัง วันนี้ปล่อยโปรนะทุกคน เอาไป 2,500 นะ ปกติ 2,900 นะ ของลงเยอะมาก วันนี้ปล่อยโปรให้
ใครเคยซื้อ2,900ห้าม ว่ากัน ของเยอะขึ้น อ๋อคนละขนส่ง อืม ซึ่งอันนั้นมันเสีย
เออ
อืมอันนั้นมันคนละ
พวกไม่ใส่เหมาะมากเลยเนี่ย
เฮ้ยสองสีสวย
มันคนละขนส่งกันนะคะทุกคน แบบ ที่คุณก็น่าจะไม่ถูกนะปกติ3%อืมชื่อได้
เออ พี่ถังเรียกอีกแล้ว จัดสิคะรออะไร พี่สาริการับไหมมาเร็วๆเพิ่งปล่อยโปร วันแรกนะเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว
หาเซ็ตให้ก่อนนะแป๊บนึงนะทุกคน โกดังเดียวกันค่ะแต่เราเอาของไปส่งที่ขนส่งเขาจะเป็นคนแยกขนส่งให้เราอีกทีค่ะ
สวยมาก
นอกจากลูกค้าจะระบุขนส่งมาเราถึงจะแจ้งราคาขนส่งให้นะคะว่าจะใช้ขนส่งอะไร ขออภัยด้วยนะคะพอดีแอดมินไม่เห็น ประวัติเก่าลูกค้าเคยซื้อของ ใช่ที่โอเคเลย อืม กระสอบนี้ติดลูกฟูกอ่ะน่ารักเนาะ
ฟูกอะสวยมาก
นี่กระสอบนี้ติดลูกฟูกอ่ะพี่แล้วลูกฟูกคือสวยมาก
อ่ะยั่วๆเขาไปหน่อย สวยมาก
หุยน่ารักจริงโอ้โหแล้วคือเซ็ต
สวยมาก จะบอกให้พี่ แต่ลูกฟูกนะเหมือนแบบ
แต่มีกระสอบลูกฟูกล้วนนะยังไม่ได้มาเปิด
แล้วมันสวยอ่ะอันเนี้ย
เฮ้ย
อ่ะยั่วหน่อยแต่สีเหมือนมาเหมือนออกมาจากไอ้นี่เลยอ่ะ
น่ารักจริง
ใครรับพี่สาริการับใช่ไหมโอเคพิมพ์รับรีวิวให้แค่หน่อยคุณพี่
รับพิมพ์รับเลย
สาริกาพิมพ์รับรีวิวให้หน่อยจ้า อุ้ยวันนี้มาปล่อยโปรให้ลูกค้า อุ้ยกางเกงน่ารักอ่ะ สนใจกางเกง3-4ส่วนยกกระสอบมีเป็น4-5ส่วนได้ไหมคะสวัสดีค่ะทุกคนรับรีวิวใช่ไหม พี่สาริการับรีวิวมาเลย พิมพ์รับรีวิวมาเลยจ้า โอ้โห
สวยว่ะ
อยากเอาลูกฟูกมาเปิดเลยเนี่ย แต่ไม่เคยเจอนะบอกเลยครั้งแรก ครั้งแรกค่ะครั้งแรก ครั้งแรกเลยพี่มันแค่มีกางเกงลูกฟูกล้วนนะ แบบว่าเป็นลูกฟูกล้วนน่าจะ 4-5 ลูกนั่นแหละแต่ยังไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวใจเย็นๆปล่อยโปรรุ่นนี้ก่อน อุ้ยน่ารักมาก พี่สาลิกาน่ารักมาก
จะได้ตัว
จัดการส่งให้พี่เหมือนเดิม โอเค
เอาอย่างเดียวเหรอพี่เอาอะไรเพิ่มเปล่า
เอาอะไรเพิ่มไหมอ่ะพี่สาลิกา
เผื่อจะได้
ส่งทีเดียวไงพี่สาลิกาหุยน่ารักมาก ปล่อยโปร 2,500 นะคะ หันพัดลมไปทางอื่นหน่อยหูผมเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
อันนี้ก็อยู่โซนเดิมโซน
ลูกผมคือเยอะมากอ่ะตอนเนี้ย
เซ็ตนี้เลย
มันรู้ยังไง
ไอ้นี่เลยอ่ะ
ลูกฟูกไม่ต้องโชว์หรอกเธอฉันว่าได้หรือจะโชว์ดีวะ
อ่ะเดี๋ยวพี่
เพราะว่ามันกลัวกระสอบอื่นไม่มีอ่ะ
เพราะว่าเปิดไม่เคยเจออยู่แล้ว
ไม่เคยเจออ่ะครั้งแรกเลยเนาะ
แต่สวยแล้วมันมาติดมาแบบเป็นสีแบบไอ้
มันติดมา
ใช่
นี่เลยอ่ะ
สีแบบคุมโทนเดียวกันเลยอ่ะ
โอ้ สีสวยอ่ะ
สเวตเตอร์ขาสั้นจะมีเป็นรวมนะคะ เออค่ะไอ้กางเกงคอตตอนแค่ปล่อยโปรให้ 2,500 ปกติ 2,900 ค่ะ
น้องนมแบบ
ไม่รู้ว่ะ
ไป
ไป นั่นน่ะ อืม เดี๋ยว
เซตสีนี้มาเลยไหมหรือว่ายัง
เอามาก่อนนะหรือว่าไง
มีกี่ตัวเอง
มันมีลินินไนลอน อ่ะไปอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราตอนนี้ยังไม่ได้เลือก
ข้างหลังข้างหลังปะ
โอ้ ยังไม่ได้เรียน
น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอเซ็ตคุมโทนด้วยนะเธอขอโทรอ่านก่อน รุ่นนี้ยังมีเยอะไหมคะพรุ่งนี้จะไปที่โกดังราคาเดิมใช่ไหมเอาไป 2,500 ค่ะพี่ 2,500 ไม่ต้องจ่าย 2,900 แล้ว
มีเยอะพี่
มีเยอะของลงเยอะ
มีเป็นร้อยลูกจริง
ที่พี่แค่บอกเลยว่า รุ่นไหนอะที่แคร์มีของเยอะหลักร้อยกระสอบขึ้นไปแคร์เอามาจัดโปรจัดเซลล์ให้พี่ๆแน่นอนค่ะ ปกติอะ 2,900 นะพี่จ๋า วันนี้ปล่อยโปรให้นะคะ 2,500 บาทพอปกติ 10 ลูกนะได้ 2,500 นะอยู่ไม่ถึง
ๆอืม
นะ พี่ใครจะซื้อรีบสั่งซื้อเลยนะคะ วันนี้นะปล่อยโปรแอบมาปล่อยโปรให้อีกแล้วนะคะ 2,500 บาทอะไร
ไม่ออกไปไหน อืม
เฮ้ย เป็นโคป่าวะเนี่ย
อีกแล้วเหรอ มันจะกลับมาอีกแล้วเหรอมันไปแล้ว
เป็นขายาวหรือ 4-5 ส่วนถ้ารุ่นเนี้ยเป็นขายาวแต่ 4-5 ส่วนแคก็มีนะป้ายนี้เหมือนกัน
เออ
2,500
เออป้ายเนี้ยมันอาจจะมีปนบ้าง
อาจจะเป็นแบบ
อาจจะ
อาจจะมีปนบ้าง
เออเอาเก็บไว้ตัวกลางๆเดี๋ยวฉันจะ เอามาใส่
มีปนบ้างแต่ไม่ได้แบบ
เยอะ
เยอะ มาก
ใครจะเอา 4-5 ส่วนล้วนทักข้อความได้เลยค่ะ 2,500 เหมือนกันโปรป้ายเดียวกันนะคะแต่ว่ารุ่นนี้แค่ขอเปิดเป็นขายาวก่อนนะคะ ขอเปิดเป็นขายาวก่อนคุณพี่แต่มันจะมี5ส่วนปนเนาะ
ปนบ้าง
รีวิวสเวตเตอร์หน่อยได้ไหมล่ะคะเท่าไหร่สเวตเตอร์
เวเตอร์รีวิวไปกลางวัน
รีวิวไปตอนกลางวันพี่ไปติดตามบ้านฟ้าได้ไหมคะโกดังผ้าสาย2พิมพ์ได้เลยสเวตเตอร์แค่เพิ่งรีวิวไปนะ
อันนั้นอะไร
โอเค
อ่ะโอเค ทุกคนค่ะวันนี้แค่ปล่อยโปรให้นะ 2,500 บาทปกติ 2,900 บาทเลยนะกางเกงเอวยืดนะคะ 4-5 ส่วนผ้าป้ายจิงโจ้อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ ยังขายาว
ขายาว
<laughs> เอาใหม่พี่ เมื่อกี้มันแบบ sound check ไง sound เสียงนิดนึงนะคะเอาใหม่ใหม่ cut action วันนี้ปล่อยโปรเอาใหม่เลยนะพี่ <laughs> ลูกค้าหัวเราะ
ทุกวันพี่ทุกวัน
<laughs> หัวเราะพี่นิชาก็หัวเราะแล้วเนี่ย
ทุกวันเป็นอย่างเงี้ย
เป็นอะไรวะเดี๋ยวนี้ ไม่ได้เลยพี่นอนน้อยปะเนี่ย
นอนน้อยเปล่า หรือว่าไม่ได้กินในนี่
ไม่ได้กินคาเฟอีนไงหยุดคาเฟอีนมาหลายวัน มันเป็นอย่างเงี้ยพี่สมองมันเบลอนะคะช่วงนี้อย่าถือโทษโกรธกันเลยค่ะอะ
สีบัว
เอาอย่างนี้ละกันคุณพี่จ๋าใครที่เห็นคลิปนี้นะคะปล่อยโปรไปเลยค่ะ 2,500 บาทเท่านั้นนะคะกางเกงเอวยืดขายาวโอ้ย เกงอะไรวะ
เป็นเอวยืดคอตตอน ป้ายจิงโจ้ ร้อยรอบแล้วเนี่ย ขายของไหมวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
ขายไหมอะวันเนี้ยพี่
เดี๋ยวมาพรุ่งนี้
เอาใหม่เลยอะพี่จ๋าเอาใหม่นะ ขอแก้ตัวใหม่นะคะใครเห็นคลิปนี้เอาโปรโมชั่นไปเลยค่ะ 2,500 บาทเท่านั้นปกติ 2,900 เลยนะรุ่นนี้กางเกงเอวยืดคอตตอนขายาวป้ายจิงโจ้จริงใจของเรานั่นเองนะคะนี่สวยๆเลยค่ะสีสัน colorful ก็จะมีบ้างนะคะอุ้ยเป็นงานคละไซส์เลยนะพี่ไซส์จะอยู่แบบว่า 28-38 บวกลบเพราะว่ามันเอวยืดไงมันสามารถยืดไซส์ได้นะคะเนี่ยมันอาจจะมีแบบ5ส่วนปนบ้างเล็กๆน้อยๆแต่โดยรวมงานสะอาดนะคะคุณพี่มันจะเป็นขายาวค่ะส่วนใหญ่นะคะถ้าพี่ๆเอาไปรีดก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่าตัวสินค้านะ บอกเลยว่าส่วนใหญ่อะเขาจะเป็นสีคลุมโทนเนี่ยใส่แล้วสวยมากนะคะลูกค้าต้องไปคัดแยกอีกทีนะคัดแยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยก่อนนะคะเป็นอันดับแรกนะทุกคนจ๋า1กระสอบ40กิโลได้ประมาณ140ตัวบวกลบเลยนะไซส์ดีไซส์กำลังขายค่ะงานค่อนข้างสะอาดเลยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยด้วยนะทุกคนเนี่ยป้ายห้อยอีกแล้วจ้าอุ๊ย สวยอะอย่าลืมแยกสีสันนะคะแยกเป็นเซตสีคลุมโทนไว้กับคลุมโทนนะคะสีสันเราก็ไว้กับสีสันนะจ๊ะคุณพี่ขายได้ทุกวัยเลยนะไม่ว่าจะวัยรุ่นวัยทำงานหรือวัยผู้ใหญ่รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะ มีกี่ตัวประมาณ140บวกลบนะคุณพี่ เสื้อยืด oversize รีวิวบ้างไหม รีวิวไปหรือยัง
รีวิวไป วันสองวันที่ผ่านมานี่
รีวิวอะไรบ้างวันนี้รีวิวเยอะเลยค่ะคุณพี่ <laughs> เพิ่งรีวิวไปพี่หัดใหญ่มาถาม
ที่เขามาซื้อที่ร้านเมื่อเช้าสอง
หรออุ้ยทุกคน Dickies สวยมากบอกเลยว่าป้ายเนี้ยเขาจะติดสไตล์วัยรุ่นนะคะถ้าแบบเนี้ยน้องๆวัยรุ่นน่ะจะชอบนะคะคุณพี่เนี่ยอุ้ยน่ารักมากอ่ะบางตัวมีกระเป๋าคงกระเป๋าข้างนะคะ ขนาดยังไม่ได้รีดอ่ะยังสวยขนาดเนี้ยคุณพี่ถ้ารีดแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะอันนี้เป็นงานดิบออกจากกระสอบนะจ๊ะพี่จ๋า ยกไปหนึ่งกระสอบเปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการได้เลยจ้าเนี่ยอุ้ยสวยอะเห็นไหม โชรกี้ไหมคุณพี่อ่านผิดต้องขออภัยนะจ๊ะแต่งานสวยค่ะงานขายดีใครใช้ของเยอะๆทักมาได้เลยนะ สวยมากเลยใช่พี่บุญตางานเกรด A ค่อนข้างสวยเลยค่ะ รีวิวหลายอย่างพี่ๆในตอตอฝากติดตามบ้านฟ้าด้วย
รีวิวทั้งวันน่ะพี่ สีโทนมินิมอลสีโทน สวยๆคุมโทนมั่ง
สีโทนมินิมอลค่ะพี่จ๋ามินิมอลสวยๆคลุมโทนส่วนใหญ่เป็นขายาวนะ5ส่วนอาจจะมีติดบ้างพี่จ๋าอย่าไปซีเรียสเลยแต่ว่างานมันสะอาดนะคะพี่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเขาก็น้อยค่ะแถมเป็นสินค้าขายดีด้วยนะเป็นเอวยางยืดมันใส่สบายไงคุณพี่ไม่ว่าจะใส่ไปเที่ยวทำงานนะคะอยู่บ้านคือได้หมดรุ่นนี้เห็นไหมป้ายห้อยอยู่เลยค่ะ สีสวยอะผ้าก็สะอาดสะอ้านด้วย สวัสดีค่ะพี่กิติยาพี่กิติยาเอายางวันนี้แค่โปรนะ 2,900 วันแรกนะ
สีขาวสวยมาก
เป็น5ส่วนน่ารักนะ สีขาวสวยๆเลยค่ะ
สีขาวสีดำคลาสสิกเลย
สีขาวสีดำเขาจะแบบคลาสสิกนิดนึงคุณพี่ น่ารักเนาะแต่ใส่เป็น5ส่วนมันก็สวยนะเธอ
เจ็ดส่วน
7ส่วนเนี่ย
เธอใส่เป็นเจ็ดส่วน
หนูใส่มันจะแบบเป็นอย่างนี้นิดนึงพี่มันจะยาวก็ไม่ยาวนะ แต่สีมันสวยอ่ะเห็นไหม
อยู่ที่ความสูงของ
แต่ละบุคคล
แต่ละคน
เพิ่งมาวันพุธ2กระสอบยังไม่ได้ออกขายเลยฝนตกโอ้ยคุณพี่แล้ววันนี้ปล่อยโปรวันแรก ขอให้ขายดีๆพี่ช่วงนี้สู้ไปด้วยกัน เป็นลูกค้าสาวอวบค่ะวันนี้มีเปิดไหม
เดี๋ยวเปิดให้ลูกค้าเดี๋ยวเปิดให้คลิปต่อไป
เดี๋ยวเปิดให้
รอเลยอ่ะ
เปิดทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยอะจัดไป ดูเอวยางยืดดิสวยมากพี่คะใส่ก็จะแบบยาวเยอะนิดนึงนะคะ เนี่ยพวกเนี้ยส่วนใหญ่ในกระสอบมันจะออกเป็นสีพื้นๆสีคลาสสิกค่อนข้างเยอะเลยนะพี่นะ สีเทาสีน้ำตาลสีครีมพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะแล้วเป็นสีที่ขายง่ายค่ะมันใส่กับเสื้อผ้าได้หลากหลายสไตล์อะค่ะคุณพี่ สวยๆเลยเนี่ยเห็นไหม ปล่อยโปรคุ้มมากค่ะ กางเกงขาสั้นสเวตเตอร์มันมีแต่รวมชายหญิงนะคุณพี่เป็นขาสั้นลำลองผ้านิ่มนะโอ้สวยจ้าป้ายห้อยอีกแล้ว
มันมีผ้าคอตตอนบางตัวเป็นผ้าลินินบางตัวเป็นลินินผสม เลยอนอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
สวยนะผ้าสะอาดเลย
อืม เฮ้ยตัวนี้เก๋อะ
ใช่ตัวนี้เก๋จริง
แต่
ผูกไงผูกที่แบบ
อืม
ด้านข้าง
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะติดใจ กางเกงอะไรคะ เป็นกางเกงเอวยืดคอตตอนค่ะ เป็นงาน US นะจ๊ะ สวยๆ ปล่อยโปรวันนี้วันแรกเอาไป 2,500 คุณพี่
ปกติ29นะ
ลดไปลูกละ 400 จ้ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงพี่ ลดไปเลย 400 บาท
จริงตอนก่อนหน้านี้ลูกค้าซื้ออยู่29นะพูดเลย
ใช่
ใครเคยซื้อ29ยกมือขึ้น
ลูกค้าแบบจะขยี้ทำไมเนี่ย
เพิ่งโปรวันแรกนะจ๊ะ
อุ้ยแดง
ยิ่งรีดยิ่งสวยเนี่ย พร้อมส่ง 10 กระสอบนะ เหลือ 9 กระสอบแล้ว ใครจะรับทักมาได้เลย ใครจะรับทักมาเนี่ยมันจะติดแบบ 5 ส่วนอะไรบ้างนะพี่นะ
มันมีด้วย
แต่ว่าไม่เยอะหรอกส่วนใหญ่เป็นขายาว รีวิวที่จริงใจให้ดูได้หมดทุกตัวค่ะ โอ้ลองยีไลท์พี่ใหม่สิอเลมได้กี่ตัวแน่
เดี๋ยวขึ้นรถมาให้อีกพี่สั่งกันมาได้เลย
ใช
เดี๋ยวข่องขึ้นรถมาให้อีกมีเป็นร้อยอะที่สต็อกอะ
สีม่วงสวย
วางเลยพี่เมย์วางเลยเดี๋ยวจะให้ลูกค้าแคปแล้วเดี๋ยวจะเปิดอันนี้ต่อ
เปิดสั่ง
อ่ะป้ายห้อย
ป้ายห้อยอยู่เลยค่ะ
เดี๋ยวให้ลูกค้าบอก
ไปเลือกมาเลย เดี๋ยวจะให้ลูกค้าแคปละ ค่าส่งประมาณ 200 ไม่ต้องคิดเรื่องค่าส่งละค่ะวันนี้ค่ะ เพราะว่าลดไปแล้วลูกละ 400 บาทพี่วันนี้วันแรกที่ปล่อยโปรให้นะคะ ปล่อยโปรให้วันนี้วันแรก 2,500 บาท ปกติเลยขายอยู่ 2,900 ค่ะ ปกติขาย 2,900 นะ วันนี้เอาไป 2,500 บาท เต้าอั้น
เอาสองแถวพอละ
ช่วยกันพี่รุ่นไหนโปรได้จัดโปรให้แน่นอน แล้วไม่ใช่เอาของเหลือมาโปรนะเนี่ย เป็นของที่ขายอยู่ทุกวันนี้แหละพี่ อันไหนมีเยอะเอามาจะมาจัดโปรให้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยคุณพี่ กระสอบทหารไม่มีเลยจ้า โอ้ทหารแบบไม่พอขายเลยช่วงนี้ อะไรมาก็หมด มีอะไรก็ขายหมดเกลี้ยง ก็ดังเลย อุ้ยลูกนี้ไม่ต้องนับหรอกอะไรพี่ว่า เพราะว่ามันเป็นลูกฟูกไง มันจะหนักอะนะ
มันจะหนา
ได้เนี่ยแหละ 140 บวกลบ 130 140อะอยู่ประมาณนี้แหละพี่ แต่ผ้าสวยนะ
แบบสวยมากเลยอ่ะ
แต่ลูกนี้ใหม่มากอะพี่
มันออกมาได้ไงกว่า
เนาะน่ารักเนาะ
น่ารักมากสี ละมุนตุ้นนะ สีละมุนตุ้น
สมมติว่าไซส์มัน 38 มันอาจจะยืดไป 40 ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเอวยางยืดอะคุณพี่รุ่นเนี้ย
สีมันละมุน
สมมติ 26 ก็อาจจะยืดเป็น 28 ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะเอวยืด
เธอเอางานอะไรมาเปิดจะได้บอกลูกค้า สาวอวบป้ายอะไร
ธง สาวว่าป้ายธง
เดี๋ยวคลิปต่อไปเปิดสาวอวบป้ายธงให้เลยนะคุณพี่จ๋า
รอนะรอนะ
รอติดตามเอาแคปเลยแล้วกันไป
ไปไป
แคปเลย เดี๋ยวพาไปแคปกันนะจ๊ะทุกคนจ๋า
สองกล้องไม่พอ
อ่ะ อันนี้ฉันจะเปิดค้างไว้ไง
อ่ะลูกค้าโปรนะ2,500นะคะรีบสั่งเลย
คุ้มมากเลยเนาะแล้วงานสะอาดอะเอางานเกรด
อืม
A มาโปรนะคุณพี่สีแบบสวยมากเลยอะแพ้เอาป้ายบนออกให้หน่อย ไปคัดแยกสีสวยๆนะพี่นะเอาไม่ใช่เธอ คัดแยกเอานะคุณพี่นะปล่อยโปรวันนี้วันแรก 2,500 บาทแคปหน้าจอรีบสั่งเลยค่ะ